ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราช่อง DT Biker นะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูรีวิวเจ้านี่เลยนะ ก็เป็น Forza 350 นะครับ ตัวใหม่เลย ตอนนี้ก็กระแสกำลังมาเลยครับช่วงนี้ ก็คันนี้เป็น ถือว่าแต่งเต็มคันหนึ่งเลยนะ ผมว่า ดูดิครับ คาร์บอนเกือบทั้งลำเลยนะฮะ
คร่าวๆ
คันนี้ก็เจ้าของเป็นพี่ผมเองนะ พี่เขยนะครับ ดูงบแต่งเหลือๆนะ สำหรับใครที่ว่าชอบ Forza 350 อยู่ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับคันนี้ก็ ถือว่าแต่งสุดเหมือนกันนะคันนี้สุดมากเลย น่าจะมีขั้นต่ำ100,000ของแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ
นี่นะครับ Forza 350 ครับหนึ่งเดียวในตองอูครับ ผมรับรองว่ามีคันเดียวในเพชรบุรีแน่นอน
แต่งสุดอย่างนี้นะมีคันเดียวเลยฮะ
วันนี้ที่ว่าเราจะมารีวิวนะครับ เป็นรถของพี่เขยนะครับ
ท่านสุลต่านแฟรงค์นะครับผม <laughs> ฉายาของเขานะฮะ
ครับผม
เป็นแต่งแบบคุมโทนนะครับ สังเกตดูสีล้อสีรถนี่แบบออกโทนเดียวกันเลยนะ แม้กระทั่งสีเบาะหรือว่าสีคาร์บอนที่ว่ากันตกนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มจากคาร์บอนแล้วกันนะคาร์บอน เจ้าของแจ้งมาว่าทั้งคันนี่ตก 40,000 กว่าเลยนะเดี๋ยว น่าจะเกือบทั้งคันเลยเดี๋ยวลองไล่ดูว่ามีชิ้นไหนบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มจากชิ้นหน้าก่อนเลยนะชิ้นหน้านี่เป็น ชิ้นใหญ่นะครับ น่าจะเป็นครอบ เรียกว่าครอบไฟหน้ามั้ง
ไฟหน้า
ชิ้นนี้ก็เป็นงานหุ้มคาร์บอนนะครับผม จากร้านแบรี่คาร์บอนนะฮะ ลอง search ดูใน Google ได้เลยผมขึ้นไว้ให้ดูก็ได้ครับเสียงนะ
ครับผม
นี่ก็มีชิ้นนี้เลยนะชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วก็ มีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้เอาว่างานหุ้มมาแล้วกันนะตรงนี้นะผมเรียกชื่อไม่ถูกอ่ะ แล้วก็มีเป็นกระจกนะครับ ครอบกระจกคาร์บอนนะ สวยๆเลย
กระจกคาร์บอน
มีบังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะฮะ ดูครับงานสวยๆเลยครับ แล้วก็มาดูด้านข้างครับด้านข้างมีชิ้นหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ มีช่อง aerodynamic เข้ามาด้วยนะตรงนี้ นี่นะ สวยๆเลย แล้วก็มาดูเดี๋ยวคาร์บอนชุดใหม่ข้างหน้าบ้างครับ ชุดใหม่ก็จะมีครอบไม้นะครับครอบไม้ตรงนี้เลย ชิ้นนี้นะสวยๆแล้วก็มาดูตรงนี้ ครอบแผ่นนะครับ มันจะมีเป็นแบ่งเป็น2ชิ้นนะตรงนี้กับตรงนี้นะเนี่ยแยกกัน แล้วก็มาดูคาร์บอนตรงนี้ตรงนี้ก็คาร์บอนนะครับโอ้โหสุดจริงนะคันนี้
หนึ่งเดียวในตองอูอยู่แล้ว
แล้วครอบถังน้ำมันก็คาร์บอนนะครับผม ชิ้นนี้เลย แล้วก็มาดูด้านข้าง ครอบท่อครับผม ครอบท่อชิ้นนี้เป็นคาร์บอนนะมีการเป็นทำสีนี้ด้วยนะสวยดีนะ
มีครอบท่อเป็นคาร์บอนอีก
ครอบท่อนี่ยาวมาถึงนี่เลยครับดูงานครับ แล้วก็มาดูบังโคลนครับ บังโคลนก็เป็นคาร์บอนนะครับผมโอ้โห
บังโคลนข้างในนะครับ
นี่ครับไฮไลท์ดูที่จับท้ายนะจับท้ายคาร์บอนสียังสวยครับ แนะนำเลยนะสวยจริง แม้กระทั่งเบาะครับเบาะด้านใน ตรงหมอนรองเบาะก็เป็นคาร์บอนนะครับผมสวยนะสีนี้ ดูแล้วเดินตะเข็บครับเดินตะเข็บก็เดินตะเข็บเป็นสีเดียว คุมโทนกับตัวรถเลยนะครับผม
อันนี้งานสั่งทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นงานเพียวนะเบาะนี่ได้มาซื้อเพียวมาซื้อขาดมาประมาณ10,000นะครับ คาร์บอนนี่ก็มาทำแยกอีกต่างหากนะ
เบาะอย่างเดียว10,000ครับ
ใช่ คาร์บอนทั้งคันนี่เขาเหมารวมมาประมาณ45,000นะครับผม แล้วก็มีคาร์บอนเรียกว่าบังโคลนท้ายนะครับผมคาร์บอนเหมือนกัน เดี๋ยวมาดู ตรงคาร์บอนครอบกรองด้านข้างบ้างครับ นี่ก็เป็นคาร์บอนนะฮะ แข้งก็เป็นคาร์บอนนะครับ มีแต่คาร์บอนทั้งคันเลยนะ <laughs> แล้วก็แข้งนี่ซื้อขาดมาเป็นแข้งทำสีมานะซื้อมาประมาณ 4,500 บาทครับ
สีเดียว กับรถเลย
ใช่สีเดียวกับรถสีเดียวกับล้อเลยนะการคุมโทนการแต่งนี่ถือว่า สวยแล้วครับ
เป็นแนวทางได้นะครับแต่ว่าตังต้องถึง
ตังค์ต้องถึงจริงๆตังค์ไม่ถึงแต่งไม่ได้นะ
บอกเลยว่าออกมาสวยแบบนี้แน่นอนถ้าตังถึง
โอเคเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มดูที่ชุดเบรกนะ ชุดเบรกนี่ถือว่าไฮไลท์เลยนี่ครับ ดูน็อตไทเทครับ
ทุกจุด
น็อตไทเททั้งระบบเลยนะชุดเบรกนะครับ
จุดนะครับ
ชุดเบรกนี่เขาได้ แค่ปั๊มล่างเดียวนะปั๊มล่างได้มา18,000นะครับ มีขาจับด้วยนะ จานนี้เป็นจานของคามูอินะครับจานหน้าจานหลังเลย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับจานหลัง
ใช่ครับ แล้วก็สายเป็นสายของเอิร์นนะครับทั้งระบบเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
แล้วก็มีการล้ม
กันล้ม GTR นะสวยๆเลย เดี๋ยวดูปั๊มบนไงครับ ปั๊มบนก็ซ้ายขวาเลยครับ
อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรครับ
นี่เป็น Brembo นะครับ Brembo อิตาลีนะครับ เบอร์19 16นะ เบอร์นิยมเลยครับช่วงนี้ พร้อมน็อตไทเทแล้วก็กระปุกชานะครับผม
แล้วก็ไล่ลมสวยๆ
ใช่ไล่ลมสวยๆเลยน็อตไทเทเนียมเป็นน็อตไทเทเนียมแท้นะครับผมตัวนี้ก็ตกละ200กว่าบาทนะครับทั้งคันนี่หลายหมื่นเลยนะ
แท้ทุกจุด
ใช่แค่ค่าสายกับค่าน็อตนี่โดนมา36,000นะครับผมเจ้าของเล่าให้ฟังมา นี่ครับการไล่ไทเทของเขาสวยๆเลยนะ อันนี้เบรกหน้านะครับ ไล่น็อตเนียบจริงนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชุดปั๊มหลังครับ ปั๊มหลังอันนี้เป็นปักข้างนะครับ พร้อมไล่น็อตไทเทแท้ทุกจุดนะครับดูครับ จานก็เป็นจานคามูอิเหมือนกันนะหน้าหลังเลยครับ เดินสายเอิญนะครับผม
แล้วอันนี้อะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าตัวกันขโมยนะครับผมตัวกันขโมยโช้คครับผม ตัวหนึ่งก็ประมาณ500กว่าบาทนะอันนี้
มาพร้อม
นี่ครับแล้วก็มาพร้อมกับกดไวครับผม กดไวโบนะครับอันนี้ตัวละ5,000 บาทนะครับ อันนี้ซื้อแยกมาไม่รวมกับชุดสายที่ว่าจ่ายไป36,000นะอันนี้แยกมานะครับ
แล้วก็มีน็อต
น็อตไทเทเต็มระบบครับผมสุดจริง มาดูโช้คกันครับโช้คตัวนี้เป็น โช้ค Öhlins ของ Forza 350นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เจ้าของบอกว่าได้มา20,000 กว่า20,000 กว่าบาทนะครับผม นี่เลยสวยเลยครับอันนี้เจ้าของใส่สปริงเป็นสปริงเบอร์2ครับ สปริงเบอร์03ครับ มันจะแข็งกว่าสปริงเบอร์แรกนิดนึงนะ
ซ้ายขวาเลย โอลิงซ้ายขวาเต็มระบบ
สวยๆครับ
แล้วก็มีนี่พักเท้า
แล้วก็ พวกของแต่งจุกจิกนะของแต่ง GTR นะครับ อันนี้ก็เป็นพักเท้าคนหลังนะครับ
นี่ GTR นะครับ
แบรนด์ GTR นะครับผม
แล้วก็มีนี่ครับ
มีนี่ครับ รองขาตั้งนะครับ GTR เหมือนกัน
แล้วก็มีรองเท้า
มีพักเท้าอีกครับ พักเท้าคนขี่นะ อย่างสวย มีครอบสวิตช์ GTR อีกครับผม แทบทุกจุด
บอกเลยว่าเต็มระบบแน่นอน
มาเดี๋ยวมาดูหน้าไมค์ครับว่าเป็นยังไงบ้างของ Forza 350 นะ นี่ครับมีการแสดงผลอย่างชัดเจนนะครับมีทั้งบอกอุณหภูมิบอก แบตเตอรี่นะครับคันนี้วิ่งไปแค่ 2,900 กว่าโลเองนะครับ แล้วก็มีพวกความร้อนนะความร้อนมี
มี
เกจน้ำมัน
เกจน้ำมันดิจิตอลนะครับ
ใช่ตัวนี้ตัว 350นี่แก้ปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องชุดข้างเรียบร้อยแล้ว
เวลา
บิดมันกว่าเดิมแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูยางหลังกันเลยครับ
หนึ่ง
ยางหลัง ยางหน้าครับ Pirelli Rosso ครับผม เป็น upsize นะขนาดล้อหลังเป็นขนาด150นะครับ ดูเต็มๆเลยนะดูล้อหลังด้านหลัง ดูเต็มนะครับดูใหญ่เลยสมกับ big scooter เลยนะ
แล้วก็สี่ล้อ
สี่ล้อนะครับสี่ล้อ
ที่ว่าจุดเด่นเลยครับสี่ล้อ
ใช่ดูความสวยของสี่ล้อครับ เดี๋ยวมาดูล้อหน้าล้อหน้าเห็นชัดกว่า
ดูล้อหน้ากัน
นี่ครับ สี่ล้อทำมา 4,500 บาทครับยางสวยเลย
จะเป็น
เข้ากับสีรถเลยนะ
เข้ากับสีรถเลยนี่ ทีนี้ พอลงมาล้อก็
อย่างแจมเฮ้ยเห็นแวบๆไอ้ตรงนี้ก็คาร์บอนครับ เพื่อนๆนี่ฮะ ตรงนี้ก็คาร์บอนนะครับอย่างสุด มีตับตัวจับโช้คหน้าอีกครับข้างในครับนี่ เล่นทุกจุดเลยนะสุดจริง โอเคมาเดี๋ยวเราถ่ายดูข้างหน้าหน่อยตอนเปิดสวิตช์นะไฟหน้าแจ่มๆเลยคันนี้ นี่ไง ไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับดูสังเกตจากไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวนี่เป็นเสน่ห์มีเสน่ห์เลยของ Forza เลยครับ
ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกนะครับ
ไฟหน้าก็แบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะ บางคนก็ว่าคล้ายๆ TRX ผมว่าก็คล้ายๆนะแต่ว่ามันมีเอกลักษณ์ของมัน
คล้ายๆมันจะเป็นไฟ daylight พวกนี้จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของ Forza เลยนะ
โอเคครับ
ก็ลองมาดูกันใต้เบาะ Forza ครับนี่
นี่ครับ
Forza
กว้างขวางเหมือนกันนะ พอๆกับ X-Max เลย
เป็นแบบว่า ใส่หมวกกันน็อก ได้2ใบครับ เบาะจะเปิดได้ประมาณ45องศานะครับ
ครับผม โอเค
รวมของ Forza ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่งเต็มนะครับ งบก็เกือบเท่าราคารถเลย
แสนอัพนะครับ150,000แน่ๆแสนได้150,000แน่ๆ กับเรื่องอัตราเร่งเรื่องการขับขี่นะครับ Forza นี่เดิมๆเข้ามาเดิมๆก็จมใหม่แล้วนะ เดิมๆนี่มานี่บิดเดิมๆจม106เลยครับ เขาแก้ไขพวกระบบ ชุดข้างมานะมีการ ทำลูกสูบใหม่ข้างใน
แล้วคันนี้ท่อเดิมด้วยนะครับ
ท่อเดิมนี่นะครับเจ้าของที่แรกก็เปลี่ยนมาเป็นท่ออาคาคราวนี้ว่าเสียงดังเกินนะ เลยมาเปลี่ยนเป็นท่อเดิมแล้วก็คุมคาร์บอนเอานะสวยๆ คันนี้ก็ท่อเดิมข้างเดิมนะครับเดิมทุกอย่างเลย มีเปลี่ยนกรองอากาศนิดหน่อยนะเป็นกรองอากาศแต่งทอร์นาโดนะอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่เจ้าของจะเน้นคาร์บอนนะครับ
เน้นแต่งรอบคันนะ
เป็น
เรื่องความแรงอันนี้เขาไม่เน้นนะ รถแรงเขามีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวฝากดูผลงานเจ้าของรถได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเจ้า Forza 350 คันนี้นะครับผม รถช่างสุลต่านนะครับ ก็ถือว่าเต็มนะ เต็มไหมนะครับ สังเกตดูเต็มทุกจุดนะครับ ค่าแต่งแสนอัพนะครับคันนี้ ก็ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครอยากให้รีวิวคันไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยว มีรีวิวให้ดูแน่นอนครับผม
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง DT Biker ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ